สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงเช่นเคยนะคะ กับหญิงค่ะ ทีมงาน Ford บานปลาย ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาปทุมธานีนะคะ วันนี้ค่ะ รถรุ่นที่หญิงจะนำมารีวิวให้ชมกันนะคะ ตัวนี้เป็นรถใหม่ล่าสุดเลยนะคะ รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้เป็น Ford Everest รุ่น Titanium Plus นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองพัน ขับ สี่ Bi Turbo นะคะ ตัวนี้เป็นสีใหม่เลยนะคะ สีขาวมุกนะคะ ราคาสีขาวมุก หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาทนะคะ ภายในจะเป็นเบาะสีดำนะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ ขับ สี่ นะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าคันนี้หญิงแต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากฝากระโปรงด้านบนนะคะ อะคริลิกคำว่า Everest สีโครเมียมนะคะ อันนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ก็สีรถก็ชมกันใกล้ๆนะคะ เป็นขาวมุกสวยๆเลย แล้วก็จะมีตัวกระจังด้านหน้านะคะ หญิงเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะ เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าม้ามัสแตงนะคะ ม้าก็ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาสีอะไร ตัวนี้เป็นสีโครเมียมนะคะ มีสีแดง สีดำเลือกได้นะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ด้านล่างนะคะ หญิงติดตั้งให้ลูกค้าเป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีสีขาวสลับกับสีดำเงานะคะ ก็สวยงาม แล้วก็ตัวสเกิร์ตวิกเตอร์ก็จะเว้นเซ็นเซอร์หน้าไว้นะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์หน้ายังใช้งานได้เป็นปกตินะคะ แล้วก็ไล่มาที่ไฟบ้างนะคะ ไฟของตัว Everest นะคะ ตัวรุ่นนี้ก็จะเป็นตัว Bi แอล อี ดี นะคะ ก็จะเป็นโคมเหลี่ยมนะคะ มาพร้อมกับหญิงครอบไฟหน้าสีดำเงาให้ลูกค้านะคะ ก็จะ match กับชุดแต่งของเรานะคะ สวยงามได้อย่างลงตัวนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นติดตั้งเป็นซุ้มล้อ อันนี้จะเป็นทรงแนบนะคะ มากับชุดวิกเตอร์นะคะ ซุ้มล้อก็จะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้สามารถลูกค้าสามารถแจ้งได้ว่าจะเอาดำเงาหรือดำด้านนะคะ หญิงสั่งให้เขาทำพิเศษให้ได้นะคะ แล้วก็พระเอกของเราก็จะเป็นล้อเช่นเดียวกันนะคะ ยางนะคะ หญิงเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นยาง all terrain ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ ขับได้ดีกับทุกสภาพพื้นถนนเลยนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ จับคู่มาพร้อมกับ แม็กฟูเอลนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายเวเปอร์นะคะ สีดำยอดฮิตเลยนะคะ ก็สวยงามจับคู่ได้อย่างลงตัวนะคะ ด้านข้างนะคะ ส่วนที่เป็นโครเมียมนะคะ หญิงทำปิดสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ตัวแก้มข้างนะคะ ก็จะเป็นทำสีเป็นสีดำเงานะคะ กระจกมองข้างก็ทำสีเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะคะ จะได้แมทกับตัวชุดแต่งของเรานะคะ มือจับก็เป็นสีดำเงานะคะ พร้อมกับเบ้ารองมือสีดำเงานะคะ ฟิล์มนะคะ ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกด้านข้างเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้านหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ติดตั้งพร้อมกับกันสาดสี่ชิ้นแบบนี้นะคะ เวลาลูกค้า <coughs> จอดรถตากแดดนะคะ ก็สามารถลดกระจกลงมาได้นิดนึงนะคะทำให้ห้องโดยสารของเราไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ หญิงติดเป็นแรปหลังคานะคะ แรปหลังคาหญิงติดเป็น สีดำด้านนะคะ ตัวนี้ ก็แรปสวยๆ แล้วก็ ทำให้รถเรามีมิติเท่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ด้านท้ายนะคะ หญิงครอบไฟอ่าตรงนี้ขอโทษค่ะ ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ก็ลดรอยขีดข่วนเวลาเราเปิดปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ด้านท้ายนะคะที่ตกแต่งเพิ่มนะคะ จะมีครอบไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ติดตั้งเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คาดท้ายนะคะ รุ่นนี้เป็นแบบมีไฟนะคะ เวลาเหยียบเบรกก็จะขึ้นเป็นสีแดง เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะขึ้นเป็นสีขาวนะคะ ถ้าขับปกติตัวนี้จะไม่มีไฟขึ้นนะคะ รับรองว่าไม่แยงตา เอ่อคนขับด้านหลังแน่นอนนะคะ มาที่สเกิร์ตด้านล่างบ้างนะคะ สเกิร์ตด้านล่างก็จะเป็นแบบท่อคู่แบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นท่อหลอกนะคะ ก็จะเป็นสีดำสลับกับ สีขาวนะคะ สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนก็ที่ติดตั้งเพิ่มก็จะมีเสาอากาศครีบฉลามให้นะคะ เดี๋ยวมาดูภายในนะคะว่า ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ มีภายในอะไรบ้างนะคะ รุ่นนี้ลูกค้าเลือกเป็นเบาะสีดำนะคะ หญิงแจ้งอย่างนี้ว่ารถไบเทอร์โบสีขาวมุกนะคะ มีให้เลือกสองมีให้เลือกเบาะสองสีก็คือสีดำกับสีเบาะคอนยักนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ แล้วที่เพิ่มเติมมาหญิงปูเป็นพยางค์ ห้า ดี ให้นะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้ายแดงนะคะก็จัดการให้พวงมาลัยของรุ่นนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัย แล้วก็จะมี Adaptive Cruise Control ด้วย ตัวคอนโซลด้านหน้ารถนะคะ ก็จะหุ้มหนังนะคะ พร้อมกับเดินเย็บตะเข็บด้ายสีเทานะคะ ก็สวยๆพรีเมียมแบบนี้เลย จอกลางกันบ้างนะคะ จอก็จะเป็นซิงค์สามใหม่ภาษาไทยนะคะ ตัวนี้ก็สั่งการด้วยด้วยเสียงภาษาไทยได้ก็สามารถเลือกรองรับ Apple CarPlay นะคะ Android Auto นะคะ ตัวนี้ก็ มี Navigator ในตัวนะคะ มีกล้องมองหลังขึ้นที่ภาพด้วยนะคะ แล้วก็ด้านบนหลังคากันบ้าง ตัวนี้รุ่น Titanium Plus นะคะ หลังคามีซันรูฟแบบนี้นะคะ ก็สามารถเปิดรับลมเย็นสบายๆได้เลยนะคะ สวยงามให้ความเท่ <coughs> มาชมด้านด้านแถวสองกันบ้างนะคะ แถวสองสามารถพับได้นะคะ ตัวเบาะสามารถพับเรียบได้แบบนี้เราก็สามารถใส่ของได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของที่หญิงคืนนะคะ ใส่ของให้ลูกค้าได้ก็อเนกประสงค์จริงๆค่ะ สามารถทั้งขนของหรือจะนั่งก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นรถที่อเนกประสงค์มากๆเลย ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถ Ford Everest ทุกรุ่นนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดหญิงได้นะคะ โปรโมชั่นมากมายเลย ขนาดเป็นรถเปิดตัวใหม่นะ หญิงจัดชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้ให้ได้นะคะ หรือจะเป็นเงื่อนไขดอกเบี้ยดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็จัดให้ได้ หรือจะเป็นส่วนลดราคาพิเศษนะคะ จัดให้ได้ทุกเงื่อนไขแน่นอน ลูกค้าสนใจโทรหาหญิงได้เลยค่ะ เดี๋ยวหญิงทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ถ้าจัดไฟแนนซ์หญิงมีบริการเจ้าหน้าที่ไปเซ็นเอกสารให้ถึงบ้านเลยนะคะ แล้วก็ติดขัดตรงไหนหาโทรหาหญิงได้เลย แล้วก็ชุดแต่งที่หญิงแต่งเต็มแบบนี้นะคะ หญิงก็จะแจ้งประกันคุ้มครองชุดแต่งให้ด้วยนะคะ ก็ลูกค้าจะได้อุ่นใจนะคะ เวลาขับขี่อะไรก็อุ่นใจปลอดภัยแน่นอนค่ะ ก็วันนี้หญิงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะนำรถเท่ๆมารีวิวให้ชมกันอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ